ก็เดี๋ยวอย่างของ
น้ำลดจัดเลยนะ
โยยบ้านเดิมแก ซึ่งฉันนี่เลยไปทำงานอยู่กับแกเลย
มันดี ปล่อยรถเด็กกลับมา
เรียนลองพิจารณาเรา
ไปของเจอนั่น
ตั้งดีเลย ดีนักเลย
ไปเดี๋ยวก่อนนะ มึงว่ากินกลางพอดีใช่ไหม คนนั้น เอาแล้วไม่ได้จังดีวะ อันนี้มันได้ไม่พอดี
นั่นไก่
เราระวังตรงนู้น รู้ไหม พี่ยังไม่รู้ยัง รู้แล้วไหม
ขึ้นคานเสร็จเราก็ตี ไม้ ลงไป 1.57 1.57 ก็คือ 1
มึงอย่างแค่บัตรไปเลยแล้วไม่รู้กัน เอานิ้ววัดเลยนิ้วมือ
ไปเรียกเลยมั้ง
วันนี้ทหารมาช่วยสร้างบ้านให้เนี่ยพี่ใจรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อปลื้มใจมากเลยค่ะขอบคุณทหารทุกๆคนที่ว่ามาทำได้ช่วยทำมันนะ มาทำบ้านนั้นค่ะ
แล้ว คิดว่า จะเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย
การเนี้ยเดือนมีนานี่แหละเดือนมีนานี่แต่ว่าเดือนโดยมีนาขึ้นนี่ค่ะ
จะได้เข้าอยู่เลยนะ
ค่ะ ขอบคุณผู้วานขอบคุณมากๆกับผู้ว่ากันนี่นายอำเภอเลยค่ะขอบคุณมากๆทุกๆหน่วยงานที่มาช่วยเลยค่ะ
สำหรับการก่อสร้างตอนนี้เราก็ ดำเนินการไป 5 วันแล้วนะครับ ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา การก่อสร้างก็ถือว่าอยู่ในประมาณ 15% ถึง 18% ครับตอนนี้ ครับ
ตอนนี้ทำอะไรบ้างครับที่ก่อสร้างอยู่
ตอนนี้ก็ดำเนินการ ขึ้นเสา แล้วก็ ปูพื้นล่าง แล้วก็ขั้นต่อไปก็จะ ตีคานเบิร์นแล้วก็ทำโครงหลังคาครับต่อไป
งานนี้จะได้เสร็จเมื่อไหร่ต้องใช้เวลาประมาณกี่วัน
งานนี้ คาดว่าเหลือประมาณ 12 วันครับ
12 วันหมายความว่าเสร็จเลยใช่ไหมฮะ
ครับหมายถึงเสร็จเลยครับ